นิพพานนั้นไม่เกี่ยวกับความตาย ถ้าพูดง่ายๆก็เกี่ยวกับความเป็น เกี่ยวกับความเป็นคือเป็นอยู่ เป็นอยู่นั่นแหละจะได้เป็นธรรมชีวี มันจะน่าหัวที่สุดละที่ว่าพุทธศาสนาเราไปจบด้วยความตาย ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไร เดี๋ยวนี้พุทธศาสนาไม่ได้ไปจบลงด้วยความตายละไปจบลงที่จิตที่หมดกิเลส และรู้สึก ด้วยตนว่าหมดกิเลสนั่นเป็นอย่างไรหมดกิเลสแล้วเป็นอย่างไร จะเรียกว่าความสุขอีกชนิดหนึ่งเป็นความสุขที่เป็น ตรงกันข้ามกับความสุขอย่างชาวบ้านเนี่ย มันเป็นคำสมมุติทั้งนั้นสุขชาวบ้านนี่ก็คำสมมุติสุขพระอรหันต์ก็เป็นคำสมมุติ แล้วมันก็ต่างกันมากเนี่ยคือสุขเพราะมีกิเลส กับสุขเพราะไม่มีกิเลสนี่มันต่างกันมาก แต่มันต้องเป็นสิ่งที่เกิดแก่ผู้ที่ยังไม่ตายจึงจะมีความหมายว่าเป็นความสุขขึ้นมาได้ ถ้าตายไปแล้วก็ไม่มีใครรู้สึกรู้แจ้งมันก็ไม่เป็นความสุข เดี๋ยวนี้เราจะเอาธรรมชีวีใน ระดับที่เรียกว่ามีชีวิต อยู่ด้วยความรู้สึก ที่เรียกกันว่าเป็นความสุข ทำอย่างไรจะมีความรู้สึกที่เป็นความสุข แบบโลกุตตรสุขไม่ใช่แบบโลกียสุข รู้สึกต่อความสุขอยู่ได้ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถ ทุกเวลาทุกสถานที่ หรือทุก ครั้งที่หายใจออกเข้า ในหมวดธรรมะก็มี อยู่คำหนึ่งซึ่งน่าสนใจเรียกว่าอุปสมานุสติ พระสติกำหนดระลึกอุปสมะอุปสมะในที่นี้หมายถึงนิพพาน ในอนุสติสิบมันมีอุปสมานุสติ สติกำหนด พระนิพพาน เป็นอารมณ์ ถ้าตายแล้วจะกำหนดได้ <laughs> มันก็ทำไปไม่ได้ ถ้าว่าไม่มีนิพพาน รู้รู้สึกอยู่ในจิตแล้วจะกำหนดอะไรมันก็ไม่มีอะไรจะกำหนด มันก็ต้องมีรสของพระนิพพาน รู้สึกอยู่ในจิตสำหรับจะกำหนด เมื่อกำหนดอย่างนั้นอยู่ก็เป็นอุปสมานุสติ ระลึก กำหนด ความสงบระงับความเข้าไปสงบระงับ แม้ว่าชื่อนี้จะแปลกคือว่า คือชื่อว่าอุปัสมะอุปัสมะมันก็แปลก็เล็งถึงนิพพานอยู่นั่นแหละ เพราะแปลความเข้าไปสงบแห่งสังขารทั้งปวง ข้อนี้ก็ควรจะนึกไปถึงคำที่ ได้ยินอยู่เป็นประจำนะ เตสังวูปสโมสุโขนะ คนที่ เรียนมาน้อยใช้คำว่าอย่างนี้ ดีกว่าดูถูกกันหน่อย ไอ้คนที่เรียนมาน้อย พอได้ยินพระสวดบังสกุลที่ป่าช้า อนิจจาวัตสังขาราอุปาทธัมมิโนนี่ พอถึงบทว่าเตสังวูปสโมสุโขเขาว่าตายเขาว่าตายตายเหมือนกับศพที่นอนอยู่ในโลงแล้วก็สุขเป็นสุขเป็นสุขให้คนตายที่นอนอยู่ในโลงเป็นสุข นี่ดูเรื่องของคนที่มันมีการศึกษาน้อย ก็พลอยทำให้พุทธศาสนาเป็นเรื่องบ้าบอไปเสียด้วย หรือทำให้พระพุทธเจ้าถูกเข้าใจผิด นี่มันทำลายศาสนาอย่างลึกซึ้ง คือทำให้เกิดความเข้าใจผิด เมื่อเข้าไปเมื่อไปป่าช้าไปเผาศพไปก็ตามได้ยินคำบังสกุล อุปชิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโข เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความเข้าไปสงบระงับเสียซึ่งสังขารนั้นเป็นสุข เตสังวูปสโมสุโขความอุปสมะอีกแล้วคำเดียวกันเลยเตสังวูปสโมวูปสมะอุปสมะ เข้าไประงับเสียซึ่งสังขารนั้นเป็นสุข ท่านบอกว่าความเข้าไประงับเสียซึ่งการปรุงแต่งปรุงแต่งให้อุปชิตวานิรุชันติอุปชิตวานิรุชันติ เกิดดับเกิดดับเกิดดับเสียหยุดเสียนั่นจึงจะเป็นความสุข การ กล่าวบังสกุลชักบังสกุลที่ป่าช้าก็เป็นการบอกเรื่องพระนิพพานโดยตรง อาศัยภาษิต ที่สำคัญเนี่ยมาบอกว่าเข้าไปสงบระงับเสีย ซึ่งสังขารนั่นเป็นความสุข แล้วคนที่ฟังทั้งหลายอยู่ก็เข้าใจว่าตาย ความตายเป็นสุข ก็ลองคิดดูเอาเองเถอะว่ามันจะสักเท่าไหร่ เขาบอกว่านิพพานน่ะหยุดระงับเสียซึ่งการปรุงแต่งสังขารของความสุข วันนี้มาตีความว่าความตายเป็นความสุข ไอ้ความตายเนี่ยมันไม่รู้สึกอะไรมันจะเป็นความสุขได้อย่างไรต้องไม่ตายมันต้องไม่ตายแต่ว่ามันระงับสังขารได้ คือไม่มีการปรุงแต่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของจิต ด้วย เหตุ ปัจจัยของการปรุงแต่ง เรียกว่าตัณหา หรืออุปาทาน ก็ได้ เป็น ปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดอีก คือเกิดความรู้สึกว่าตัวตนขึ้นมา ในสำนึกนี่ก็เรียกว่าเกิด ไม่จำเป็นจะต้องเกิดจากท้องแม่ ให้เกิดจากท้องแม่นั้นไม่ได้เป็นทุกข์ไม่ได้เป็นทุกข์ก็ไปสังเกตดูดีเลย แล้วเมื่อเพียงแต่เกิดมาจากท้องแม่นี่ ยังไม่เป็นความเกิดที่สมบูรณ์ ต่อเมื่อเด็กทารกนั้น โตขึ้น พอจะรู้จักคิดนึกว่าเป็นตัวตนว่าเป็นตัวกูว่าเป็นของกู เกิดความรู้สึกว่าตัวกูของกูขึ้นในจิตของทารกนั้นแล้ว จึงจะเรียกว่ามีการเกิดที่สมบูรณ์ ท่านอย่าเข้าใจไปง่ายๆโดยทางวัตถุเอาวัตถุเป็นหลัก ว่าพอกายของทารกออกมาจากท้องแม่แล้วก็เป็นการเกิดที่สมบูรณ์ นั่นมันเกิดแต่ทางกาย มันยังไม่ได้เกิดในทางจิตคือทางอุปาทาน จนกว่าเด็กเขาจะมีความรู้สึกคิดนึกเป็นตัวตน ตนของตน มีความรู้สึกอยู่อย่างนี้เรียกว่าเกิดตนขึ้นมาแล้วนี่เกิดสมบูรณ์แล้วทั้งทางกายและทางจิต นี่ไปสังเกตดูเองว่าไอ้เด็กทารกเนี่ยมันคงจะเกิดเมื่อไรเกิดความรู้สึกว่าตัวตนได้เมื่อไร เมื่อเมื่ออยู่ในท้องแม่นะไม่มีหวังไม่มีไม่มีความคิดนึกอะไร ทีนี้ออกมาจากท้องแม่แล้ว มันเกิด มันยังไม่เกิดตัวตนเพราะมันไม่ได้เสวยเวทนา ที่เป็นเหตุให้เกิดตัณหาแล้วเกิดอุปาทาน โดยหลักมันก็ต้องได้รู้สึกเวทนาเสวยเวทนาแล้วเกิดตัณหาในเวทนาแล้วเกิดอุปาทานจากตัณหา จึงมีอุปาทานว่าตนว่าตัวตนว่าของตนขึ้นมา สันนิษฐานเอาประมาณเอาว่ามันจะต้องเป็นเด็ก ในขณะที่รู้สึก ยินดียินร้ายแล้ว มันจะเกิดได้กี่วันหรือกี่สัปดาห์ก็ตามใจเถอะ แต่ต้องเป็นเด็กทารก ที่มีความรู้สึกยินดียินร้ายได้แล้ว นั่นคือเวทนา พอยินดีมันก็อยากไปอย่างหนึ่งพอยินร้ายก็อยากไปอย่างหนึ่ง พอมันเกิดความอยากแล้วไม่ต้องสงสัยมันก็เกิดความรู้สึกตัวกูผู้อยาก ผู้ที่มีความรู้เรื่องนี้ก็ไปสังเกตดูเอาเองว่ามันคงจะตกอยู่ในอายุประมาณสักกี่วันหรือกี่สัปดาห์ จนกว่าจะทารกนั้นมันเกิดความรู้สึกที่เป็นตัวตน ถ้ามันร้องไห้มันก็ร้องไห้ด้วยความมั่นหมายแห่งตัวตนมันไม่ได้อย่างใจ มันร้องไห้ในลักษณะที่แสดงว่าโมโหโทโส แล้วนั่นแหละจึงจะเรียกว่าทารกนั่น มันเกิดความรู้สึกว่าตัวตนแล้ว ดูในอาการที่มันโกรธจะรู้ได้ง่ายได้ง่ายหน่อยว่ามันเกิดตัวตนมาแล้ว แต่แม้จะดูในแง่ของไอ้ความรักความโลภความต้องการ มันก็อาจจะดูได้เหมือนกันอาจจะดูออกเหมือนกันว่าเด็กคนนี้มีความมั่นหมายแห่งตัวตนแล้วมีความต้องการอย่างแรงกล้าแล้วแสดงออกมาเห็นแล้ว นี่คือความเกิดแห่งตัวตน